พี่หลูเป็นคนทนนะบอกเขาทำเวล่าเขาแอบร้องไห้ เจ็บมาก
รู้สึกยังไงบ้างคะ
อุ่นเริ่มอุ่นแล้ว
สบายไหมไม่เจ็บ
สบายไม่เจ็บเลย เหมือนเครื่องที่เอาไว้นวดหน้า ลักษณะคล้ายๆกันนะนวดกระตุ้น แต่อันนี้มันอุ่นๆเหมือนครีมมันโดนความร้อนแล้วมันเกาะตัวกันปะคะ
อือฮึเดี๋ยวมันจะละลายค่ะ
อ๋อ
RF นี่ช่วยสลายเซลลูไลท์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ช่วยทำให้ผิวเรียบเนียนด้วย
วันนี้น้องเบลมานวด RF นะคะ หลังจากทำเวเซอร์ไปสองอาทิตย์ จริงๆอาทิตย์หนึ่งก็มานวดได้แล้วล่ะ เมื่อวานเพิ่งมาตัดไหม
แผลเหมือนยุงกัดเลย
มีแค่สองรูเนาะ
ใช่
เดี๋ยวแขนก็จะกระชับแล้ว จะเล็กลงไปอีกนะคะ
รู้สึกเหมือนเล็กลง ก่อนอาทิตย์ที่ผ่านมารู้สึกได้เลยว่ามันเล็กลงเพราะว่ามันจะมีเสื้อเบลอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นแขนยาวแต่ก่อนใส่ไม่ได้ติดแขน <laughs> ตอนนี้ใส่ได้แล้ว
ตอนนี้ก็ต้องไปหาออกมา
ถูกเป็นคน
ไม่รัดแล้วหรอ
สบายดีจังเลยค่ะ
ยังรัดอยู่ไหม
ยังรัดค่ะรัด
เออ
นวดครั้งหนึ่งประมาณกี่นาทีคะ
สิบนาทีค่ะ
สบายมากเลย อุ่นๆเหมือนประคบร้อน อืม อย่าดมพี่แต่ไม่ใช่พี่ มันมันพูดไม่ได้พี่คือพูดได้ว่าสามโลแรกอะ
ฟังไม่ออกอือฮึ
สามโลแรกมันประมาณน่าจะเดือนละโลมั้งช่วงนั้นหนูยังไม่ลงเยอะขนาดนั้นเหมือนมันเป็นช่วงเริ่มต้นยังยังร่างกายยังปรับตัวอยู่ยังไม่ลง
อือฮึ
พอหลังจากสามเดือนนั้นอะเข้าเดือนเมษายี่สิบวันเจ็ดโล
โอ้โห
ลงแบบงงอันนี้คือแบบ
จริงเหรอเอ้ยอยากไปทำบ้าง
และแล้วแล้วพี่รู้ป่ะหนูงงอย่างเพราะว่า หนูหลุดมาห้าวันนะคือหลุดคือแบบหลุดกินไม่ออกกำลังกายนะกินแต่แป้งแป้งแป้งแล้วคือถามว่ากินเยอะไหมก็กินเยอะปกติที่ลด
อือฮึ อือฮึ
แล้วกินแต่แป้งมันก็อ้วนอะ น้ำหนักลง ก็ยังลงพอชั่งวันที่หกเอ๊ะทำไมมันลงวะอะไรเงี้ยลงตั้งเกือบสองโล
อืม
พอหลังจากนั้นก็ไม่ได้ออกกำลังกายก็คือคุมไปเรื่อยๆมันก็ลงพรวดพลาดลงแบบสามสิบวันน้ำหนักลงอีกละสามสิบวันน้ำหนักลงอีกละก็แบบเออก็ก็งงอ่ะ
ต้องต้องคุมแคลวันหนึ่งไม่เกินเท่าไหร่นะเบล
ไม่เกินเท่าไหร่
ต้องไม่เกินไม่เกินหนึ่งพันแคลอรี่แต่ว่าอย่างแบ่งเบลกินเนี่ยคือเดี๋ยวนี้เบลจะพยายามไม่เกินแปดร้อย แต่คือถ้าคุมแคลเนี่ยทำอาหารเองอ่ะจริงๆแคลอรี่แปดร้อยถือว่าได้เยอะนะถ้าเราทำเองคือเราจะรู้สัดส่วนรู้แบบ
ค่อยๆเพิ่มมัน
ปริมาณอะไรเงี้ยแล้วก็กะให้มันพอดีกับเราแต่แต่ละวันอะไรเงี้ย ไม่ยาก คือตอนแรกๆเบลเบลเบลคุมอะลำบากนะเพราะเบลเบลไม่เข้าใจว่าแบบต้องมานั่งนับอะไรยังไงพอเหมือนแบบเรียนรู้ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยช่วงแรกๆมันก็ไม่งงแล้วคือตอนนี้กลายเป็นเหมือนแบบ มันอยู่ตัวแล้วอะ
อืม
กลายเป็นว่าเราแบบไม่ต้องมานั่งแบบคิดมากเรารู้เลยว่าที่เรากินเนี่ยมันนั่งมากี่แคลคือดูแบบปริมาณของเนื้อกับผักอะไรอย่างเงี้ย
อืมเรียกว่าแบบว่าเดาได้เลยว่าอย่างว่าข้าว
ใช่ ใช
อาหารอย่างชนิด่นี้มามีแคลประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือแบบเวลาเบลทำกับข้าวอย่างหมูสับเงี้ยประมาณหนึ่งกำมือเล็กๆเงี้ยก็เท่ากับประมาณห้าสิบกรัมละแล้วก็ตบไปเลยแปดสิบแคลคือมันจำได้แล้วอะตอนนี้พี่
อืม อืมแล้วถ้าข้าวหนึ่งจานประมาณสามทัพพีอย่างเงี้ย
อุ้ยถ้าสามทัพพีสามร้อยกว่าแคลเลยอ้วนมากคือจริงๆถ้าให้กินกันจริงๆกินทัพพีเดียวก็พอแล้ว
ทัพพีเดียวเองเหรอ
คืออย่างทุกวันนี้เบลทานแค่ทัพพีเดียวต่อวันนะ
ต่อวัน
จริงๆใช่คือคือเบลเป็นคนชอบกินข้าวมากแต่ว่า
อ๋อไปกินอย่างอื่นเนาะ
คือข้าวมันทำให้อ้วนอะ
ข้าวนี่ตัวแคลเลยใช่ไหมแคลบวกบวกเลยเนาะ
ใช่คือแคลสูงมาก คือจริงๆอ่ะถ้าจะกินก็กินได้แต่แบบอยากให้กินแค่ช่วงเช้ากับกลางวันแล้วก็เลิกเป็นข้าวกล้อง
อื ม
มันไฟเบอร์สูง
อืม อืม สนใจใหญ่เลยพนักงานเรา
แต่ตอนนี้พอไม่กินข้าวมานานปุ๊บมันก็ชินตัวแล้วกลายเป็นว่า
อืม ผ่านช่วงนั้นมาแล้วนะ
เฉยๆ ใช่
ช่วงยากลำบากผ่านพ้นมาแล้ว
ตอนนี้ชิลแล้ว ทุกวันนี้ชอบกินชอบกินแบบว่าพวกของต้มๆเนื้อไก่ต้มอะไรอย่างเงี้ย
กลายเป็นแบบมากเกลียดของทอดไปเลยฮะ
เออแทบไม่แตะเลยพี่เห็นก็ไม่กินนะเพราะกลัวแล้วยิ่งดูดเวเซอร์ออกไปนี่แบบ เจ็ดร้อยซีซี
กลัวจะกลับมาอีกใช่ไหม
กลัวมันมาหล่นเจ็ดร้อยไม่รู้เลย
กี่ร้อยนะ ข้างละเหรอ
สอง
บ้า
สองข้าง
สองข้างรวมกันแต่ว่ามันเยอะมากเลยเนาะ พี่ฝนน่ะ
หมอนัทบอกเข้าขา
เอสสี่ใช่ไหมพี่อันนี้
อืม
ขาต้นขาหกร้อยเอง
เธอเจ็ดร้อยเลยเหรอ
นี่คือแขนนะเจ็ดร้อย เคลียร์หมอหมอนัดบอกว่าโอ้ยไม่ถึงหรอกอาจจะได้ข้างละสองร้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่เปล่าหมอว่าทะลุเป้า ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะถ้าเราแขน หมอใจร้าย